สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูน แล้ววันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า See No Evil เป็นเรื่องราวของกลุ่มที่ถูกส่งไปทำความสะอาดโรงแรมร้าง เพื่อจัดเตรียมสถานที่สำหรับเป็นที่พักของเหล่าคนเร่ร่อน ก่อนจะพบว่าสถานที่สุดหลอนแห่งนี้ได้กลายเป็นบ้านแสนสุขของเจคอบกูดไนท์ฆาตกรสุดโหดที่พร้อมจะไล่ล่าพวกเขา จนกว่าจะได้ควักลูกตาของเหยื่อเคราะห์ร้ายมาได้และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวเริ่มต้นที่ตำรวจสองนาย แฟรงค์และก็เบลน ได้รับแจ้งว่าได้ยินเสียงร้องมาจากในบ้านร้างหลังหนึ่ง ทั้งสองคนก็เลยลงพื้นที่ตรวจสอบ เมื่อมาถึงบ้านหลังดังกล่าว ก็พบว่ามีเสียงเพลงดังออกมาจริง พอลองเปิดประตูดูเนี่ยก็มีเสียงกรีดร้องออกมา ทั้งสองคนก็เลยเข้าไปข้างใน โดยที่ไม่รอกำลังเสริม ตามผนังบ้านมีรอยคราบเลือดเต็มไปหมด และตอนนั้นเบลนก็ถูกฆาตกรร่างใหญ่ใช้ขวานฟันไปที่หัวเขา ส่วนแฟรงค์เนี่ยก็ถูกฟันแขนขาด โดยที่ไม่ทันตั้งตัวเขาก็เลยรีบใช้มืออีกข้างหนึ่งยิงใส่ฆาตกรจนล้มลง และก็รีบแจ้งเหตุว่ามีเจ้าหน้าที่น่ะได้รับบาดเจ็บ พร้อมกับที่เขาน่ะเห็นว่า พร้อมกับที่เขาเห็นว่าหญิงสาวคนนั้นได้ถูกควักตาไปสองข้าง หลังจากนั้นเมื่อแฟรงค์ได้รับความช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็พบว่าในบ้านหลังนั้นมีศพทั้งหมด สิบเจ็ด ศพ และทุกศพนั้นก็ถูกควักตาออกมาทั้งหมด มีเพียงแค่แฟรงค์และก็หญิงสาวคนนั้นที่รอดมาได้ แต่ก็อยู่ในสภาพที่บาดเจ็บสาหัสด้วยกันทั้งคู่ สี่ ปีต่อมาตอนนี้แฟรงค์น่ะได้ใส่แขนเทียม และก็ยังทำงานเป็นตำรวจเหมือนเดิม วันนี้ที่ศูนย์คุมขังประจำรัฐ เขาและก็ฮันน่าคู่หูของเขานั้น จะต้องพาคนที่มีปัญหานั้นไปทำงานช่วงสุดสัปดาห์ เพื่อว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะได้รับการลดโทษได้บ้าง ได้แก่รัสเซลข้อหารับการซื้อของโจร ริชชี่ ฉ้อโกงออนไลน์ ไมเคิล มียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและก็ทำร้ายร่างกาย ไทสันบุกรุกและก็มียาเสพติดไว้ในครอบครอง คริสติน คดีประทุษร้ายซ้ำซ้อน โซอี้ ฉกของ คีรามียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย และก็เมลิซ่าบุกรุกและก็ก่อเหตุอันตรายโดยที่ไม่ยั้งคิด ทั้งหมดถูกพาขึ้นรถบัสไปยังโรงแรมแบล็กเวลที่ถูกทิ้งร้าง มาร์กาเร็ตหญิงสูงวัยน่ะทำงานด้านการซ่อมแซมสถานที่ทางประวัติศาสตร์ ได้รับการบริจาคโรงแรมแห่งนี้มาเมื่อสองปีก่อน และที่นี่กำลังมีแผนจะกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง และการที่พวกเขามาช่วยงานที่นี่เป็นเวลาสามวัน จะทำให้พวกเขานั้นได้รับการลดโทษ แล้วมาร์กาเร็ตก็พาทุกคนเดินทัวร์โรงแรม มีข่าวลือว่าที่นี่มีทางเดินลับและก็มีกระจกมองสองด้านเต็มไปหมด แต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่เคยเจอ ชั้นล่างที่พวกเขากำลังอยู่ในตอนนี้ ยังมีสภาพโทรมและก็สกปรกมาก มีแมลงวันอยู่ทุกที่ ชั้นสองนั้นได้รับการบูรณะจนเกือบจะเสร็จหมดแล้ว พวกเขาจะใช้ชั้นสองเป็นที่พักกันก็ได้ ส่วนเพนท์เฮาส์ชั้นแปดและก็เก้านั้นห้ามเข้า เพราะเคยเกิดเหตุไฟไหม้ที่ทำให้เจ้าของโรงแรมคนเก่าและก็ครอบครัวน่ะตายอยู่บนนั้นทำให้ที่นี่นั้นไม่เคยได้รับการซ่อมแซมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และมาร์กาเร็ตก็จัดแบ่งหน้าที่กับวัยรุ่นทั้งแปดคน ไปช่วยกันทำความสะอาดส่วนต่างๆ ไมเคิลนั้นถูกสั่งให้ไปขัดห้องน้ำ ระหว่างที่เขากำลังทำงานอยู่ ก็มีเศษผงร่วงมาจากเพดาน เขาคิดว่าคนที่อยู่ชั้นบนน่ะคงแกล้งเขา เขาก็เลยตะโกนบอกให้หยุด และก็นั่งลงพัก โดยไม่เห็นว่ามีดวงตาดวงหนึ่งกำลังเฝ้ามองเขาอยู่จากอีกห้องหนึ่ง ทางฝั่งของคริสตินที่กำลังปัดฝุ่นอยู่ ตรงทางเดินห้องพักอีกฝั่ง ก็ถูกคีร่าลากไปอีกห้องหนึ่ง คีร่าหวังจะเปิดหน้าต่างห้องเพื่อจะหนีออกไป คริสตินเห็นแบบนั้นก็ทำได้แค่บอกเพื่อนว่าต่อให้ปีนลงไปได้นะข้างล่างก็เป็นสวน ซึ่งก็ยังอยู่ในเขตของโรงแรมอยู่ดี คีร่าเลยทำได้เพียงแค่นั่งลง แล้วก็ควักบุหรี่ขึ้นมาสูบทว่าไม่ทันไรแฟรงค์ก็เปิดประตูเข้ามา แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไร พร้อมกับขอสูบตัวหนึ่งด้วย และก็กำชับกับพวกเธอว่าอย่าเผาที่นี่จนไหม้ แล้วก็ออกจากห้องไป ทางฝั่งของไทสันเนี่ยก็ชวนริชชี่ไปหาห้องลับด้วยกัน เพราะเขาได้แปลนโรงแรมมาและก็เชื่อว่าที่นี่มีหีบสมบัติอยู่ตอนแรกไทสันก็ไม่เอาด้วย เพราะกลัวถูกจับได้ แต่ว่าริชชี่เนี่ยก็บอกว่าถ้าโดนจับได้แล้วก็ ก็บอกแค่ว่าพวกเราน่ะหลงทางก็จบ ไทสันเนี่ยก็เลยเอากับเขาด้วย ทางฝั่งของแฟรงค์เนี่ยก็มาคุยกับคริสติน ที่ตอนนี้เขาย้ายมาทำความสะอาดอยู่ในโซนห้องครัวคนเดียว เขารู้เรื่องที่เธอน่ะทำร้ายพ่อเลี้ยงเดี่ยว เพราะสิ่งที่เขาทำกับน้องสาวของเธอ และก็ยังไม่ได้รับความถูกต้อง คริสตินเนี่ยก็เลยบอกเขาเรื่องที่คีร่าเคยทำงานให้กับไมเคิลและเขาก็ถูกซ้อมทำร้าย เธอให้ข้อมูลแจ้งกับเขา แต่กลายเป็นว่าเธอน่ะต้องมาเจอกับเขาที่นี่ และไมเคิลเนี่ยก็ตามมาก่อกวนคีร่าไม่เลิก แฟรงค์ที่ไม่เคยรู้เรื่องนี้ก็บอกว่าจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้เองตกเย็นในช่วงเวลาพัก ขณะที่คีร่าเนี่ยกำลังอาบน้ำอยู่ ไมเคิลเนี่ยก็เข้ามารังควานเธอในห้องน้ำ โชคดีที่ว่าคริสตินเนี่ยเข้ามาเห็นพอดี เขาก็เลยยอมเดินออกไป ส่วนไทสันกับริชชี่ก็ทำเป็นว่าจะนอนพัก พอสบโอกาสเนี่ยก็พากันไปข้างนอกตามหาทางเดินลับกันสองคน ส่วนทางฝั่งของแฟรงก์กับฮันน่าเนี่ยก็ปลีกไปนั่งดื่มแล้วก็คุยกันสองต่อสอง ริชชี่กับไทสันก็เดินตามแปลนเข้าไปในห้อง ที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นทางเดินห้องลับ และพวกเขาก็เจอกับศพของชายคนหนึ่งในทางเดินนั่น ริชชี่เนี่ยก็กลัวจนสติแตก ก็เลยวิ่งลึกเข้าไปตามทางเรื่อยๆ จนทำให้เขาหลงทางกับไทสันทำให้ริชชี่น่ะถูกเจคอบกูดไนท์ใช้ตะขอใหญ่เหวี่ยงปักเข้ามาที่ขา แล้วก็ลากหายเข้าไปในลิฟต์ตัวเก่า โดยที่ไทสันนั้นเห็นแค่ริชชี่ถูกลากไปแล้วก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย จากนั้นมาร์กาเร็ตก็ได้มาแจ้งกับแฟรงค์และก็ฮันนาว่ามีคนอยู่ในลิฟต์น่าจะเป็นพวกเด็กที่ออกมาจากห้องตัวเอง ฮันนาเนี่ยก็เลยเดินไปกดลิฟต์ชั้นสองเพื่อจะไปตรวจสอบดู แต่ว่าลิฟต์กลับไปจอดอยู่ที่ชั้นหก เธอพยายามจะกดให้ลิฟต์นั้นกลับมาชั้นล่าง แต่มันน่ะก็ไม่ทำงาน ตอนนั้นเองเธอก็ถูกเจคอบโผล่เข้ามาบีบคอ และก็จับตัวเธอลอยขึ้นกระแทกกับเพดานลิฟต์อย่างแรงทำให้หัวของเธอเนี่ยกระแทกจนแน่นิ่งไป และมันก็ใช้นิ้วจิ้มไปที่ตาสองข้างของเธอแล้วก็ควักออก พร้อมกับนำมาใส่ไว้ในขวดโหล ขณะเดียวกันไมเคิล รัสเซล โซอี้ และก็เมลิซ่านั้นก็พากันมาเดินเล่นสำรวจในโรงแรม ทางฝั่งของคริสตินกับคีรานั้นก็อยู่ในห้อง และก็คิดหาวิธีหนีไปจากที่นี่ คริสตินเนี่ยก็เลยบอกให้คีราลองไปดูตรงรูในสวนที่เธอน่ะสังเกตตอนที่พักกินข้าว คีราเนี่ยก็เลยมาดูจากห้องตามลำพัง เธอเข้าไปที่ห้องครัว และก็พยายามจะปีนงัดหน้าต่างออกทำให้ตัวเองเนี่ยพลัดตกลงมากระแทกกับพื้นเสียงดังลั่น จนคริสตินเนี่ยต้องรีบมาดู พอคีราบอกว่าเธอน่ะไม่ได้เป็นอะไรมาก คริสตินก็เลยไปช่วยดูต้นทางให้ และตอนนั้นเองประตูลิฟต์ส่งอาหารในครัวน่ะก็เปิดออก คีราเนี่ยก็คิดว่าเป็นไมเคิลที่ยังไม่เลิกยุ่งกับเธอสักที แต่กลายเป็นว่าคนคนนั้นก็คือเจคอบที่ก้าวออกมาพร้อมกับตะขอยักษ์ของเขา มันถูกเหวี่ยงเข้าไปปักเข้าที่ไหล่ของคีราทันที จากนั้นเธอเนี่ยก็ถูกลากไปในลิฟต์ส่งอาหาร ทันทีที่ประตูลิฟต์ปิดลง คริสติน แฟรงค์ และก็มาร์กาเร็ตก็วิ่งเข้ามาในครัวตามเสียงร้องของเธอ แต่ว่าก็ช่วยเธอไม่ทัน มาร์กาเร็ตบอกว่าลิฟต์ตัวนี้สามารถไปได้ทุกที่ในโรงแรม แฟรงค์เนี่ยก็เลยบอกให้มาร์กาเร็ตไปดู เพื่อจะให้คนอื่นนั้นอยู่แต่ในห้อง คริสตินบอกว่าคนอื่นขึ้นไปที่เพนท์เฮาส์กันหมดแล้ว เขาก็เลยบอกให้มาร์กาเร็ตรีบโทรเรียกหนึ่งเก้า ก้าหนึ่ง ส่วนตัวเขากับคริสตินน่ะจะรีบขึ้นลิฟต์ไปชั้นบนกัน ในลิฟต์เลือดมากมายน่ะก็หยดมาถูกแขนของคริสตินจนทั้งคู่น่ะตกใจกลัวอย่างมากขณะเดียวกันวัยรุ่นสี่คนที่ขึ้นไปชั้นบนนั้นก็เดินดูตามทางที่ดำจากการถูกไฟไหม้โดยที่ไม่รู้เรื่องราวอะไรเลยทางฝั่งของไทสันเนี่ยก็เจอเข้ากับแฟรงค์และก็คริสตินที่ขึ้นมาข้างบนพอดีเขาก็เลยบอกทั้งคู่ว่าเจคอบน่ะเอาตัวริชชี่ไปแล้วเท่าที่เห็นก็คือมันตัวใหญ่มากและก็มีรูอยู่ที่หลังหัวของมันทำให้แฟรงค์นึกถึงฆาตกรเมื่อสี่ปีที่แล้วขึ้นมาว่าเขาเนี่ยยิงมันเข้าที่หัวเขาไม่รู้ว่ามันฆ่าคนไปทำไมแต่ว่าตอนนั้นผู้หญิงที่มันไม่ฆ่าน่ะมีรูปรอยสักไม้กางเขนอยู่ตรงแขนคริสตินเนี่ยก็เลยบอกว่าคีราเองก็มีรอยสักทางศาสนาด้วยเหมือนกันแฟรงค์เนี่ยก็เลยเอาเครื่องช็อตไฟฟ้ากับคริสตินถือไว้เขาบอกให้เธอกับไทสันน่ะหาทางไปจากที่นี่ได้เลยส่วนตัวเขาน่ะจะไปช่วยคีราทว่าก็ยังไม่ทันจะไปไหนตะขอโซ่น่ะก็ห้อยมาจากเพดานและก็เกี่ยวเข้ามาที่คอของแฟรงค์พร้อมกับดึงเขาหายเข้าไปต่อหน้าต่อตาของพวกวัยรุ่นเสียงปืนน่ะก็ดังขึ้นหลายนัดขณะที่ไทสันน่ะสงสัยว่าเขาจะฆ่ามันได้ไหมร่างของแฟรงค์ที่ตายแล้วพร้อมกับดวงตาที่หายไปน่ะก็กลับร่วงตกลงมาคริสตินเลยเอาปืนออกมาจากตัวเขาและก็ให้เครื่องช็อตกับไทสันก่อนทั้งคู่น่ะจะรีบไปจากตรงนั้นทันทีเวลาเดียวกันวัยรุ่นอีกสี่คนน่ะก็เข้ามาอยู่ในบาร์ของเพนท์เฮาส์ซึ่งก็มีกระจกรอบห้องพวกเขาน่ะจุดยาสูบกันโดยที่ไม่รู้เลยว่าห้องที่ติดกันนั้นสามารถมองดูจากอีกฝั่งได้และเจคอบก็เฝ้ามองพวกเขาจากตรงนั้นโดยที่มีคีรานั้นถูกมันจับมัดและก็ปิดปากไว้เธอพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่มีใครได้ยินเธอเลยและเธอก็ถูกจับไปขังไว้ในกรงที่มีศพเน่าอยู่เต็มไปหมดพร้อมกับเจอร่างของริชชี่ที่ถูกมัดแขนห้อยเอาไว้และจากนั้นรัสเซลกับเมลิซ่าก็พากันไปที่ชั้นเจ็ดเพื่อจะไปหาที่เงียบๆอยู่ด้วยกันสองต่อสองก่อนทั้งคู่น่ะจะเข้าไปพลอดรักกันในห้องห้องหนึ่งซึ่งก็มีกระจกบานใหญ่อยู่ด้วยและจังหวะที่เจคอบเข้ามาจ้องคีราในกรงริชชี่เนี่ยก็ได้สติขึ้นมามันก็เลยหันไปหาเขาแทนและก็ควักลูกตาของเขาออกมาสดๆนั่นก็ทำให้เขาน่ะทำได้เพียงแค่ร้องดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดหลังจากนั้นมันก็ลากเธอมาจากกรงและก็จับเธอเนี่ยไปอยู่ใต้ฝักบัวเพื่อจะชำระล้างบาปขณะนั้นเมลิซ่ากับรัสเซลเนี่ยก็กำลังมีเซ็กกันอยู่บนเตียงเมื่อเตียงถูกขย่มเส้นเอ็นที่ถูกผูกไว้ใต้เตียงนั้นก็ไปดึงให้กระดิ่งสั่นจนเจคอบน่ะได้ยินเสียงมันก็เลยรีบจับคีราไปขังไว้ก่อนและก็รีบออกไปดูทันทีทางฝั่งของสองคนที่อยู่บนเตียงน่ะก็เห็นกับกระจกเข้าพอดีรัสเชลน่ะก็ลุกขึ้นไปยืนจ้องมันใกล้ๆแล้วก็เห็นว่ามันเป็นกระจกสองด้านพร้อมกับเงาของเจคอบที่ปรากฏขึ้นมาเขาก็เลยรีบดึงเมลิซ่าให้รีบวิ่งหนีเจคอบก็พุ่งทะลุกระจกออกมาแต่ว่าทั้งสองคนนั้นก็สามารถหลบในห้องเก็บของได้ทันแล้วรัชเชลน่ะก็เห็นว่าหน้าต่างห้องเก็บของน่ะไม่มีลูกกรงพวกเขาน่าจะพอปีนไปที่สวนได้เขาก็เลยนำสายฉีดดับเพลิงมาแล้วก็มัดตัวเมลิซ่าไว้และค่อยๆหย่อนเธอลงจากหน้าต่างเมลิซ่านั้นก็กลัวมากแต่ว่าเธอน่ะไม่มีทางเลือกแต่พอลงมาได้สักครึ่งทางเสียงของรัชเชลน่ะก็เงียบไปแล้วเธอก็ถูกดึงกลับขึ้นมาอีกครั้งโดยเจคอบพอเธอเห็นมันเธอก็ดิ้นจนสายยางน่ะไหลจากตัวไปมัดอยู่ที่ข้อเท้าทำให้ตัวของเธอนั้นห้อยหัวลงมาพอมันน่ะเห็นอย่างนั้นมันก็หย่อนเธอลงมาเล็กน้อยก่อนจะปล่อยให้สายยางของเธอนั้นร่วงไปกระแทกกับเพดานกระจกของสวนทำให้หัวของเธอนั้นถูกเศษกระจกแทงและก็ต้องห้อยจนเลือดไหลอยู่แบบนั้นจนมีหมาตัวหนึ่งน่ะเดินเข้ามาเลียเลือดของเธอบนพื้นพร้อมกับที่มันเห่าเรียกตัวอื่นน่ะเข้ามาทางรูแล้วพวกมันน่ะก็มารุมกัดกินเธออย่างโหดเหี้ยมส่วนเจคอบน่ะก็ไปควักลูกตาของรัสเซลที่ตายไปแล้วในตอนนั้นโซอี้กับไมเคิลน่ะกำลังรอลิฟต์อยู่ไมเคิลน่ะก็หันไปเจอกับเจคอบที่มาอยู่ข้างๆก็เลยผลักโซอี้ออกไปและก็หลบขวานของมันได้อย่างทันเวลาเขาก็เลยใช้ค้อนในมือเนี่ยฟาดมันจนล้มลงและก็พาโซอี้เนี่ยหนีออกไปทั้งสองคนเข้าไปในห้องห้องหนึ่งและก็เข้าไปหลบอยู่ใต้ช่องในตู้เสื้อผ้าเจคอบเข้ามาหาพวกเขาแต่ก็หาไม่เจอทว่าจังหวะที่มันออกมาจากห้อง มือถือที่โซอี้จิกมาจากฮันน่าน่ะก็ดังขึ้นทำให้มันน่ะกลับมาหาเธอ มันจับเธอมัดไว้และก็ยัดมือถือของเธอเนี่ยเข้าไปในปาก จนเธอเนี่ยไม่สามารถส่งเสียงได้ และก็มีเลือดไหลมาจากปาก แล้วมันก็ลากเธอออกจากห้องนั้นไป พร้อมกับได้ลูกตามาใส่ในขวดโหลอีกสองดวง ทั้งฝั่งไมเคิลเนี่ยก็หนีมาเจอกับคริสตีนและก็ไทสัน แต่ว่าคริสตีนเนี่ยก็เดินไปชนเข้ากับเส้นเอ็นที่มันขึงและก็ขวางอยู่ที่พื้นทำให้กระดิ่งส่งเสียงบอกเจคอบอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับที่ประตูลิฟต์เนี่ยเปิดออก เจคอบโผล่ทะลุออกมาจากกำแพงด้านหนึ่ง และก็ชนเข้ากับคริสตีนล้มลง ไมเคิลเนี่ยก็เลยเข้าไปสู้กับมัน แต่สุดท้ายก็สู้มันไม่ได้ ก็เลยถูกมันซัดจนกระเด็นแน่นิ่งไป ไทสันกับคริสตีนเนี่ยก็เข้าไปในลิฟต์ แต่ว่าเจคอบเนี่ยก็ตามมา พร้อมกับใช้ขวานน่ะจามปุ่มกดลิฟต์จนพัง และมันก็กำลังจะพังประตูลิฟต์เข้ามาต่อ ทั้งสองคนเนี่ยก็เลยปีนหนีขึ้นมาบนช่องเหนือลิฟต์ ไทสันเนี่ยก็เลยใช้เครื่องช็อตช็อตมือมันจนมันน่ะแน่นิ่งไป ระหว่างที่สองคนน่ะวิ่งเผ่นออกมา ก็ได้ยินเสียงร้องของคีราดังเข้ามาด้วย ก็เลยรีบเข้าไปในห้องที่ได้ยินเสียงของเธอ และก็ต้องผงะเพราะว่าในนั้นน่ะมีแต่ขวดโหลใส่ลูกตาเต็มไปหมด และก็ยังมีเงินแปะอยู่เต็มผนังห้อง กับตู้เซฟอีกตู้หนึ่ง พวกเขาเจอกับคีราที่ถูกขังไว้ในกรง ทว่าก็ยังไม่ทันได้ช่วยเธอ เจคอบเนี่ยก็ตามเข้ามาซะก่อน ทั้งสองคนเนี่ยก็เลยไปซ่อนตัว แต่ก่อนที่มันจะเปิดกรงขังคีราออก ไทสันน่ะก็คว้าขวดโหลลูกตาน่ะมาโยนให้แตก เพื่อจะล่อให้มันน่ะมาทางเขา ถึงอย่างนั้นคริสตีนเนี่ยก็ยังช่วยเธอไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าเจคอบเนี่ยเอากุญแจไปด้วย เธอเลยพยายามจะหาอย่างอื่นมาเปิดกรงดู ส่วนไทสันเนี่ยก็ถูกมันจับได้ และก็โดนเครื่องช็อตนั้นช็อตตัวเองเข้า ก่อนที่มันจะดันตู้เซฟเหล็กกระแทกกับเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนตายคาที่ ขณะที่คริสตีนเนี่ยพยายามจะเปิดกรงนั้นอยู่ ก็ได้มีเสียงเดินเข้ามาใกล้เธอ เธอก็เลยต้องผงะแล้วก็ไปซ่อนอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าคนที่เดินเข้ามานั้นก็คือมาร์กาเร็ตทำให้คีรานั้นดีใจอย่างมากที่เห็นหญิงชรามา แต่พอเจคอบนั้นเดินตามเข้ามา มันกลับมีสีหน้ากลัวหญิงชราอย่างเห็นได้ชัด กลายเป็นว่าเจคอบนั้นเป็นลูกของมาร์กาเร็ต ในครั้งนี้แฟรงค์เนี่ยก็คือคนที่หญิงชราต้องการ เพราะว่าเขาทำร้ายลูกของเธอเมื่อสี่ปีก่อน ส่วนคนอื่นนั้นก็คือของแถม แล้วหญิงชราคนนั้นก็ไปดุเจคอบที่คีราน่ะยังมีชีวิตอยู่ เธอบังคับให้ลูกชายน่ะฆ่าคีราซะ แต่ว่าเขาน่ะก็ขัดขืน มาร์กาเร็ตเนี่ยก็เลยคว้าปืนมายิงคีราด้วยตัวเอง แต่ว่าเจคอบเนี่ยก็เลยขวางแม่ไว้ พร้อมกับเหวี่ยงแม่ของเขาน่ะเข้ากำแพง จนหัวของเธอเนี่ยกระแทกกับตะปูทะลุและก็ตายคาที่ จากนั้นมันก็ลากตัวของคีราไปจากห้อง คริสตีนเนี่ยก็รีบคว้าปืนที่อยู่บนพื้นย่องตามมันไป มันพาคีราไปนั่งอยู่บนโซฟาอีกห้องหนึ่ง แล้วก็ล็อกคอเธอไว้หลวมๆ พร้อมกับโยกตัวตามจังหวะเพลงที่มันน่ะเปิดอยู่ สายตาของมันน่ะก็ดูเลื่อนลอยโดยที่ไร้สติ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคริสตีนน่ะเดินเข้ามาใกล้ แล้วเธอเนี่ยก็ลั่นไกยิงมัน แต่ปืนน่ะกลับไม่มีกระสุน เสียงสับไกปืนทำให้มันน่ะได้ยิน ก่อนที่มันจะบีบคอสองสาวขึ้นมาจากพื้นพร้อมกัน และก็เหวี่ยงคีราลงกับพื้น พร้อมกับกำลังจะควักลูกตาของคริสติน ตอนนั้นไมเคิลน่ะก็โผล่เข้ามาช่วยไว้ เขาใช้แท่งเหล็กฟาดมัน และก็ใช้ขวานฟันไปที่ขาของมัน ทำให้สองสาวนั้นมีเวลาในการวิ่งหนี พร้อมกับที่เขาน่ะใช้เหล็กแทงมันซ้ำๆ จนมันน่ะร้องด้วยความเจ็บปวด พร้อมกับมีหนอนมากมายไหลมาจากรูบนหัวมัน พวกแมลงวันน่ะก็บินมาตอมหัวของมันเยอะแยะไปหมด แล้วไมเคิลเนี่ยก็รีบตามสาวๆออกไป พวกเขาน่ะล่อมันเข้าไปที่หน้าต่างห้องหนึ่ง จังหวะที่มันกำลังก้มมองด้านล่าง พวกเขาน่ะก็เข้าไปฟาดแล้วก็ซัดมัน จากนั้นก็ใช้เก้าอี้ดันมันให้ตกลงมาจากหน้าต่าง แต่ว่าเมื่อคริสตินนั้นโผล่ไปมอง มือของมันเนี่ยก็จับหน้าต่างไว้ และก็ได้ตะครุบมือของเธอด้วยไมเคิลก็เลยฟาดมือของมันไม่ยั้งแต่มันเนี่ยก็ไม่ปล่อยแต่ว่าเขาเนี่ยก็ฟาดจนมันน่ะปล่อยมือพร้อมกับที่มือของมันนั้นลื่นไหลไปถูกเหล็กตรงขอบหน้าต่างเข้าและก็เสียบทะลุแต่มันเนี่ยก็ยังพยายามจะดันตัวเองขึ้นมาสุดท้ายคริสตินเนี่ยก็ดึงแท่งเหล็กมาจากไมเคิลและก็แทงทะลุตาข้างหนึ่งของมันจนมันน่ะร่วงตกลงไปทะลุหลังคากระจกของสวนมันถูกเศษกระจกพุ่งแทงเข้าที่หัวใจพอดีพวกเขาเนี่ยก็เลยโล่งใจว่าสามารถจัดการมันได้แล้วและก็กลับไปหยิบกุญแจจากตัวของมาร์กาเร็ตโดยที่ไม่ทันสังเกตเลยว่าร่างของหญิงคนนั้นน่ะขยับได้อยู่เล็กน้อยก่อนที่พวกเขาทั้งหมดจะพากันไปจากโรงแรมแห่งนี้แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยสำหรับส่วนตัวนะครับผมว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเรื่องราวอะไรมากมายเพราะมันไม่ได้ซับซ้อนแล้วก็ดูง่ายแต่สิ่งที่มันโดดเด่นก็คือความโหดของหนังเรื่องนี้ที่มันมีความสะใจเกินคาดเป็นหนัง slasher แบบไล่ล่านะครับสังหารเลือดสาดที่มีแต่ฉากที่โหดร้ายเต็มไปหมดและผมก็ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้นะฮะไม่ค่อยจะมีเหตุผลรองรับมากเท่าไหร่แต่อย่างน้อยสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมเข้าใจก็คือว่าทำไมตัวของฆาตกรน่ะมันเป็นแบบนี้ทำไมถึงต้องไล่ฆ่าคนนะครับเพราะว่าตอนเด็กๆตัวของฆาตกรนะฮะเหมือนกับว่าถูกแม่ล้างสมองแล้วก็ถูกปลูกฝังมาว่าถ้ามองในตาของคนแล้วเจอปีศาจก็ให้ควักลูกตาน่ะออกมาเหมือนกับว่าดูสิจ้องมองเห็นปีศาจในตาของคนเหล่านั้นหรือเปล่าถ้าเจอเนี่ยก็ควักออกมาเลยนะครับส่วนคีราที่ไม่เจออะไรเนี่ยเพราะว่าเธอนะฮะมีรอยสักเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยอยู่ด้านหลังก็อย่างที่ว่านะครับพระเจ้าเนี่ยจะมาพร้อมกับไม้กางเขนเสมอเพราะอย่างนั้นเวลาที่เจคอบนะครับเห็นใครที่แบบว่ามีรอยสักหรือมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้านะครับอยู่ในตัวเนี่ยมันก็จะไม่ทำอะไรเธอนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมเนี่ยเข้าใจเพราะฉะนั้นแล้วหนังเรื่องนี้เนี่ยดูความมันสะใจอย่างเดียวก็พอและสุดท้ายนะครับมันก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี ไปได้ ห้าจุดศูนย์ คะแนนส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป สิบเปอร์เซ็นต์ และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรานะมีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะตอนนี้อ้วนน้อยซอยสองกลับมาแล้วนะครับเป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกสนุกโหดสยองขวัญดิบเถื่อนและไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อนเพราะการ return กลับมาในครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิมและไม่ใช่มังงะภาพขาวดำมันคือมังงะภาพสีที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้นถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง